โอเคครับ ต่อไปนะครับ เรามาหามุมห่างจาก moon นะครับ จะเท่ากับ 13 ส่วน 29.53 คูณ 360 องศานะครับ เท่ากับ 158.48 องศาครับ ต่อไปนะครับ มุมที่ห่างจุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากแกมมานะครับ 44.35 องศานะครับ ต่อไปดวงจันทร์ก็จะอยู่ห่างจากโอมนะครับเท่ากับ 50.26 องศาครับ ต่อไปเรามาหา RA นะครับ RA ก็จะเป็นใช้ arc tan cos sigma แล้วก็ tan lambda ของ moon นะครับ เท่ากับ arc tan cos 23.45 องศา tan 50.25 องศา 26 องศานะครับจิ้มเครื่องคิดเลขนะครับ ผลก็จะออกมาเป็น 47.82 องศาครับ ก็ RA ของ moon เราก็จะหาได้จาก 0 องศาบวกด้วย 47.97 องศานะครับ ต่อไปหา ecliptic นะครับ arc sin วงเล็บ sin sigma sin lambda ของ moon นะครับ เท่ากับ arc sin แล้วก็แทนค่าลงไป 23.45 นะครับ แล้วก็ sin 50.83 นะครับ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็น 17.97 องศาครับ ต่อไปจากกฎของโคไซน์นะครับ cos 0เท่ากับ cos 90 ลบ ecliptic ของ moon นะครับ แล้วก็คูณด้วย cos 90 ลบฟรีนะครับ บวกด้วย sin 90 ลบ ecliptic ของ moon นะครับ sin 90 ลบมุมฟรีนะครับ แล้วก็ cos 90 บวก RA moon ขึ้นนะครับ เราก็จะมาหา moon ขึ้นนะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะเป็น cos ลบ 17.97 องศา cos 90 ลบ 15 องศา บวกด้วย sin 90 องศาลบ 17.97 องศานะครับ แล้วก็ sin 90 ลบ 15 นะครับ 15 องศาครับ ก็คูณด้วย moon คูณด้วย 90 cos 90 บวกด้วย RA ของ moon ขึ้นนะครับ ครับ ต่อไปมันจิ้มเครื่องคิดเลขก็จะออกมาเป็นcos 90 บวก RA moon ขึ้นนะครับ เท่ากับลบ 0.869 นะครับ ค่า RA เราก็ย้ายข้างนะครับ ก็จะเป็น arc cos 0ลบ0นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลบออกมุมมันเป็นลบไม่ได้ โอเคครับ arc cos 0.0869 นะครับ ลบกับ 90 องศานะครับ ครับ เราก็จะได้ RA ของ moon ขึ้นนะครับ เท่ากับ 4.85 องศานะครับ